สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พี่ยักษ์มาเสริมหล่อนะคะทุกคน พี่ยักษ์จะมาสักไรผมค่ะ ทำไมถึงสักไรผมเหรอคะ เพราะว่า พี่ยักษ์นะคะมีแผลจากการ ปลูกผมนะคะ เขาเอาผมจากด้านหลังนะไปปลูกด้านหน้าเนาะ ทำให้ด้านหลังมีแผลเป็นนะคะ เป็นทางยาวเนาะ เวลาผมขึ้นมาก็จะเห็นรอยขาวๆนะคะ พี่ยักษ์ก็เลยจะมาสักทับตรงนี้ แล้วก็สักเพิ่มความดกดำของผมด้านหน้าด้วยนะคะ ทุกๆคน ขั้นตอนการสักนะคะ เราก็จะสักสามครั้งนะคะ แต่ละครั้งจะใช้เวลาห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Now I'm ready. I can go. I change my clothes where the
Go temple
I go what?
ไปวัด
By what?
No no underwear.
No underwear, okay. Only with the men.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ต้องหมุนเลยเห็นไหม
With my friend. My new hairdresser. After when I go cut the hair, I come here. <laughs> Okay?
ให้ตัดผม ทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ ล้างหมึกออกแล้วนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ตรงนี้มืดนิดนึงนะคะ พักเบรกค่ะพักเบรก วันนี้พี่ยักษ์มาสักไรผม รอบสองนะคะอันนี้เพิ่งเริ่มนะได้นิดหน่อย เจ็บไหม
นิดหน่อย but uh, it's nothing if I compare when my girlfriend she niet niet too much. Oh my God, เจ็บ like a die. Chin chin. Oh,
พี่ยักษ์ว่า
it's too much.
สักแค่นี้ไม่เจ็บเท่าเวลาโมบ่นนะโมบ่นเยอะนี่มันเจ็บหัวใจ
For if I can pay the guy, he make pigment. Mm-hmm. I pay one million baht. Sure. Oh.
นี่นะคะ พี่ยักษ์ทำรอบสองนะคะ สักไรผมเนาะสีก็จะเข้มขึ้นนิดนึงนะคะแต่ต้องว่าต้องรอให้ลอกก่อนนะคะทุกคน สวยค่ะ เข้มขึ้นแล้วค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบนะคะรอบที่สามละ ถม
แต่คน มีศิลปะอยู่นะ มองบอกแหละว่าสวยไม่สวย
สายอาร์ตว่ะ
อืม อาร์ตอาร์ตอาร์ตคนหนึ่งกว่าจะจับได้นี่ก็คงนาน <laughs> อาร์ตจัด